เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เด้อดีนะ อืม
เออ ได้อยู่
ทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีตอนค่ำๆนะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาลองเซอร์เบ็ดกบแล้วเบิ่งในวันนี้ได้ มาเซอร์อยู่หน้าแคมบ้านนี่ มันจะ ถืออยู่บ่มันจะมีกบอยู่บ่ดีมีก็ติดตามรับชมแบบเดียว ตอนทำอิฐนะค่อยว่าจะไปเซอร์อยู่ไห้พุ่นได้ ไห้พุ่นนะมีไห้พุ่นนะกบนะตามทางตามเพอนะแต่ฝนมันตกหากระเซ้าค่อยก็ถ้าฝนตกขัด ฝนตกเศร้าแล้วก็ค้ำพร้อมเพราะว่าเส้นทางมันไปกับมื้นนะนะ ไปวันนี้เราลุยเอาอยู่แค่บ้านนี่ก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจึงไปเซอร์อยู่ไห้ลองเบิ่งแล้วก็ จะได้เซอร์กับหนูให้พี่น้องเบิ่งพร้อมอยู่ไห้ผู้ คันไปผู้นี้ ได้นอนพุ่นได้ไปนี่ไปเซอร์เบ็ดหรือเซอร์กับกะตอนเช้าแล้วก็ยามกลับมาเดี๋ยวนี้นะ เสือได้หลังนึงนี่ ระยะห่างจากจากชายเดินหาหน้าดินก็ประมาณนี้แหละประมาณขีดหนึ่ง มีเหือสูงเกินมีเหือต่ำเกินไม่พอฉะนั้นมันจะหลุด ไปลุยหลังต่อไป เสือนี้หลังหนึ่งนี่ ที่เดินก็ห้อยไปสองตอนนะ ในช่องล่างเลย เสือเสือตามว่างเข้า เบ็ดกัน ว่ากบช่วงนี้มันจะอยู่ หากินตามว่างเข้าช่วงนี้ ตอนสอกไปเลย ไปเดินไปเลย เดี๋ยวจะ เสื้อเบ็ดป่าดำนะ นี่ลองเบิก เสื้อตะลุบนี่ เสื้อจัก เดี๋ยวเสื้อแถวนั้นอีกหลังหนึ่ง ตัวเริ่มละมานมือเสา อ้าวเสื้อสักทองไปเลยอ่ะเสื้อนี้ละ มือเสามันมันละมานอยู่บ่ หลังนี้เบ็ดกบหลัง เสือเสือเสืออยู่นี่ละ มันขี้หินนี่ละ เพราะว่ากบมันมักมันง่อยตามแคมน้ำนะเวลามันหากินแมลงนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยขออนุญาตเชื่อเบ็ดก่อน เบ็ดกาสุดท้ายก็เสื้อเมิดพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อได้บัดนี้ได้ เดี๋ยวพบเดี๋ยวมื้อเช้าพอละก็จะพาพี่น้องมายามกะเดี๋ยวลุ้นน้ำเดียวมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยไป อ่ะ ตอนนี้ก็แจ้งไปที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไป ลุ้นเบ็ดกบน้ำเดียวบ้านนี้ไปลุย ทางขยะขนาดนั้น นัก โพดโพเนี่ย ทางก็ได้ ฮะเอามาหอดหน้าละบาดนี้ เดี๋ยวลุ้นเบ็ดกบน้ำเดียว อย่างเสาอยู่ได้นี่เลยมาหอดหน้ากะ คืนนี้กับฝนตก พอจะถือเจ้ารูดมันไปจักอย่างเลย เพราะฝนตกเมื่อคืนนี้ เมืองล่างทำอิฐเบิ่งดู มานอยู่บ่ เงียบบ่ เงียบ โอ้ยบ่ถือบ่ถือ ขี้กระเดินกับบอลอน อ่าน ลอนลูดแล่ โอ้ยเห็นแต่ห้อย นะล้างนี่ก็ลูดนี่ นะฮะเป็นเพราะขั้นเบ็ดมันยาวโพดบนนั่นเลย มันเลยเกี่ยวก็เข้าง่ายลูดสองลางแล้วเด้นี่ สิได้กินกบอยู่พ่อมันนี่ นะล้างนี่ก็ลูด นี่ร้อนนี่ โอ้ยคันเบ็ดยาวโพดจัก ค่อยว่าได้ ถ้ามันเกี่ยวกับเขาถ้ามันหลุดง่าย น่ะเบ็ดปลาก็เงียบเลย เบ็ดปลาก็ร้อน ด่างนี่ดู อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่าได้ตัวนึงได้ตัวนึงล้างเลิกล้างเลิกกระลูดล้างเลิกกระลูดคิดว่าจะมีได้สุดท้ายก็ได้มาได้ตัวนึงนี่ หามีเยอะไปเลยได้กบก็ได้ อืม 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 ไปยังมีลุ้นอยู่พอเบ็ดเขายังหลายอยู่ อยากไม่ได้ก็ได้อีกสามสี่ตัวนี่ก็เอานะมันนี้นะพอได้ปั้นเสา แถวนี้เด้ มีมานมาแถวนี้ ท้องฟ้าก็มืดกึบมาละหน้าเมฆก็ไหลไหวขนาด เบิ่งดิสะ ฝนจะตกได้มื้อนี้ได้ จะยามเบ็ดท่านจะเพ้อนี่ยามเบ็ดมดจะเพ้อนี่ ลางนี้เด้ชะ ว้าตัวเพ้อเป็นตัวนี้ลางนี้นะ นะฮะ ตัวจำดิน ว้าตัวกบเยอะได้ได้ โอ้ตัวลูดพร้อม โอ้ยหลุดลายลางละหลุดนี่ หน้าลางนั่นก็คือเดียว เอาเลยมันเป็นเพราะเพอก็ หน้าหาลางนี่นะหน้าห้อยมันกะ อันมันนังนะนะฮะไม่อยู่นะนี่ ลางนี่ก็หลุด หลังนี้ ห่าน ลางนี่มาแล้ว มาแล้ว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  โอ้ย เพื่อจะได้นี่ นี่ อืม หากันได้กบสองโตพี่น้องเอ้ย <laughs> หาลุ้นอีลุ้นอีลุ้นอีเอาอีกจากสองโตก็พอ พอป่นแล้วมันนี่นะ ก็คิดว่ามันจะมีได้ชักโตเลยไรมันนี่ได้ ใช่ก็พอได้กินอยู่ไปไปยังอยู่ยังอยู่เบนเฮา เป็ดกบที่คอยเชื่อยังอีสามเฮอ สามเฮอสี่เฮอเยอะนี่ อ่ะ ยังอยู่ ไป ลุ้นน้ำเดียว ลางนี่พี่เลือปัดอ๋อพี่เลือทำหุ่นก็ได้นะ พี่เลือนี่นะ อ๋อตุก มาดูพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เลือดีนะ เฮ้ย เลือก็เลือนี่ โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาเป็นดียานก็รอง บังด้วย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  ฮะ ว้ายตัวงูนี่ งูกินเบ็ด งูก็มากินเบ็ดชงชัยว่า มันมากินกบมีแม่น้องงูกินใช่เดินนะเขาว่าได้ชงชัยกบถือเบ็ดคอยละมันมากิน เดี๋ยวค่อยจะปลดงูนี่อ้อทิมก่อน เดี๋ยวปลดอ้อทิมก่อน มันยังไม่ทันตายได้ ค่อยคิดว่ากบเยอะดีใจหมด <laughs> สุดท้ายเฉลยได้ งูต่างแห่โลด แม้นงูกินใช่เดินเถอะ เพราะงูมันมีกินใช่เดิน มันน่าจะกินกบมากกว่า แต่ว่ากบเฮามันรูดไปก่อนนะเบิ่งนะมันก็ชอบ ก็ชอบกบเฮา ก็เนี่ยดีนี่ ถืองูสิงใช่ป่ะคักแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อต้มแล้วนี่งูดังแห่ตัวน้อยจำโปมือนี่ ปล่อยนะ ไป มาคือ ไปพยายามเบ็ดลังต่อไปอยู่นี่ พี่เหลือก็ถือนะก็ ห่านห่านถืออีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ตายละ สงสัยงูกินอันนี้ก็ อ่ะฮะ น่าจะเป็นงูกินนะคนว่าได้ มันตายแล้วนะฮะ แม่มันกินแล้วมันคายนะเบิ่งนะ โอ้ หาก็ได้กบสามโต หาตัวน้อยแต่ตัวนี้เลย นะเบ็ดปลาก็เงียบไปเลยนะ เดี๋ยวเอาเบ็ดปลาก่อน มีถือเบ็ด นะลางนี่ก็รูดอีละ จะเป็นนะเลย เป็นเพราะคันยาวนะเลยคอยว่าได้ น่าหามืดกึบมาละโอ้ยิ้มยิ้มมาเลยเดี๋ยวนี้เอาเผาก่อนเผาก่อน เผายามก่อน ฝนจะต้องห้ามละ โอ้ยฝนต้องห้าม ตอนเช้าแต่เช้าแทบมันนี่ สรุปเบ็ดกายามครบละ ได้กบสามโตพี่น้องเลย ไปเผามือได้ปะนี้นะฝนจะตกละ ดีแต่ยามเบ็ดท่านก่อน แม่ ขยามมีท่านนี้ฝนตกน้ำโทมนี่เบ็ดหามีเห็น เมื่อละบาดนี้ เมื่อหายยุ้ยกินก่อน เอาขึ้นปลดกบก่อน เบ็ดปักลอยหนึ่ง ได้ชำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่ากบยูนแถวให้หน้าเฮามันเลยน้อยนะ คันอยู่วันให้ค่อยหนาน่าจะลายอยู่เดี๋ยวรอบหน้าก่อนค่อยจึง ไปเชื่อให้พี่น้องเบิ่งอยู่ให้ผู้ เพื่อเส้นทางมันสะดวกจังหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนมันตกเส้นทางมันยัง ขนาดยางอะปู้ <laughs> ขนาดระยะละ ฮะเมื่อแล้วบัดนี้ เดี๋ยวพบเดี๋ยวอยู่บ้านพุ่นละ นี่ฝนตกมาฝอยๆแล้วนี่ จังหอดบ้านจะเกิด จังเป๊ะจังหอดบ้านนี่ ถ้าฝนตกแห้งนะ ถ้าฝนตกแห้งล่ะก็จะพาพี่น้องมายามจิบท่านึงจิบอยู่หน้านี่ เบิ่งฝนตกก่อน ตอนนี้เราจะแข่งฝนมือก่อนตอนนี้ เมื่อหาปันข้าวปันน้ำก่อน งอดเทินช้ำคณะมาลาฝนก่อน ฝน มืดโททีบ นักมากบัดนี้ฝนก็ได้โอ้เป๊ะพร้อมพี่น้องเอ้ย นักเลย กำลังจะฮอดเฮกำลังจะฮอดบ้าน มาฮอดเฮินละ โอ้ <laughs> อ้าวกิบ
เออ ได้อยู่
ได้สองโต
เออ
<laughs> เออพอเดี๋ยวลิ้นกับหมูเพิ่น
ต้มป่น
แกงชะนไม้ชม
อือ เขาท่า
แห้งห้ามกีบ
<laughs>
ก็น้อยกบพี่น้อง
โยกบเฮากันนี่
มันมีแดดคำมันแดดเซอะ
ฝนตกมันบ่อึดแนวกิน
เออ
มาอยู่ทงบัดเยอะเลยได้
บ่
เดี๋ยวไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมันนี่เป๊ะมาละ กบก็ได้ช่องโตกับแกงช่องโตอะสำนี้ละ ตัวนี้มีแกงแล้วตัวนี้ตายละ แกงช่องโตดิ เยอะตับไรกบนี่ก็ได้ แกงเส้นหน่อไม้ส้มนี่ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองที่สอนมันเทศไว้นะ ลองเบิ่งนะน่าจะแซ่บนะคอยว่านะแกงกบเชอหน่อไม้นี่เข้าท้าเลยแหละ เดี๋ยวจะโคกกบก่อน เดี๋ยวจะไข่หน่อไม้ส้มก่อนบัดนี้ กินบ่
กินนะ
กิน
กินนะ กินนะ
ต้องเอาไปล้างก็ได้หน่อไม้ส้ม คั้นก่อน คั้นน้ำล้าง
กินข้าวนี่ นี่เครื่องบุค่ายที่โตเต็มละ
นี่ ไปล้างก่อน
เจ็บแล้ว ว่า
ปั้นก่อน
นั่นนั่นนั่น
อืม
นั่นนั่นนั่นว่า
ชมแห้งไง ชม
มันเป็นถ้วยดิถ้าเป็นมอนบอก
ชมชื่อน้องไม่ชมนี่
อืมอืม อืม นู่นเลือกแผ่นแผ่นยาวแผ่นสั้น
แกงกับชองปั้นนะพอแล้วนี่กะแกงกบเชนไม้ชมกะชุดท้ายกะ เป็นแกงหน่อไม้ส้มแล้วมันนี่ย่าให้เป็นแกงกบ เพราะว่าหน่อไม้ส้มลายนะ
น่าเรียกว่า
เดี๋ยวจะตำคิดเกิดเป็นโน่เชื่อก้อนบานนี้กินเพื่อนั่นนะ กินเพื่อ
ที่
กินที่
ที่
กินที่มูบบ่
ช่วยมือหนังนำยับไปอียับไปอี
เออมีเฮเมนางนำ ขี้มู
แล้วมันนั้น มันใหญ่จริง มันฮ้อนแค่ ยังคนเดียวมาก
เชื่อเชื่อพิงห้าวได้แกงนี่ก็ได้
ไม่อยู่สูง
แต่ว่าเราต้องเชื่อกระเทียม อ่าร้องเพลงบ่ ร้องเพลงบ่นะ เชื่อแป้งโน่ เชื่อไปเด้อแป้งโน่
ก็ละบาท ต้องอีโดนั่นเม็ด นี่น้อยนึงเม็ดมาให้มันเม็ด อย่างนี้
ทงไปเด้อนะ
มีหน้า
ทงเมทงยะนางได้ ไปเฮ้อเมพูดเลย
ไปหน้าเนาะไปหน้าลูกเนาะไปบ่ ที่เราต้องมีเนาะขอต้องเนาะ ได้
มืดพี่น้องเอ้ย
ไปเล่นโง่
เพราะว่า
เนาะไปเนาะ
มันคืมฝน เมื่อกี้ตกไฟฟอยวันนี้แห้งไหมล่ะ ฝนนี่ พอไปเสียบีได้ โอ้หน้าตาเป็นแต่แซ่บแล้วเลย เดี๋ยวเอาจังหน่อยจังหน่อยนี่จะเสื้อผักอีตู้เสื้อเครื่องหอม ผักกระโปรงนะบัดนะ อ่ะเสื้อผักอีตู้ก่อนมาดิคิดว่าน่าจะเปื่อยละกบก็ได้ เออผักอีตู้ เดี๋ยวผักอีตู้ยุบจังหน่อยนี่กระโปรงแล้วนี่ โอ้เป็นแต่แซ่บละ ปงก่อนมานี่คนกาเทลงมาโจกๆอยู่บางเธออาจจะ ได้ไปตึกจิลุงครับพี่น้องเบิ้งเลยนะข้าวยานี่ อันนี้ค้างหม้อแกงเมื่อคืนนี่นี่นะค้างตัวนี้ต่อ เดี๋ยวตักแกงตัวนั้นก่อน เดี๋ยวจะสอนมันตักนะ ถ้าตกแห้งน้ำท่วมนี่ได้ไปตึกจิลุงได้ลองเบิ้งได้นี่
จงแม่น้องกีบพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ควายก็อาจจะได้ไปได้ควายก็ได้ ลองเบิ่งนะ
มันบ่แห้งเลยคันแห้งเบิดมือนี่ได้ได ว้าว มามา
น้องกิบก็กินแล้วนะน้องกิบก็ จะกินเพราะกะเมะกับลุงเพิ่น แต่แซ่บละ
หน้าตาเริ่มมาแล้วไป
อ่าต้องมาเด้อพี่น้องเด้อข้าวเช้าเดียวนี่กิน ข้าวเช้ากลางใส่ฝนนี่ด่ะ นะ หน่อไม้ต้ม
ของพี่ดานะเอาไปเช็ดติ๊บเขา
อ่าของน้องกิฟ <laughs> จ้าบ กินพะนาลา กินหน่อไม้ชนป้าลุงแน่หน่อไม้นะ
อะไร
ชนป้าลุงแน่ ไม่ได้ยินเชงมันกะ ข้าฝนฟ้าล่ะย้าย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 ฝนฟ้าล่ะโอ้โหพี่เลิกกันเลยนี่
Panh.
กินนี่แล้ว มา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 พี่ยามาอย่ามาละอย่ามาอย่ามาฝนตกฝนตก เข้าไปกินเนอะเข้าไปเลย ไปกินข้าวนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกระตกแห้ง พี่เล็กเลย เฮ้ยกินบ่ อ่าต้นเมฆแน่ มีแกงเอาผักมาเพิ่มได้บาทนี่ หน่อไม้ต้มก็มี
ไหน
อืม เฮ้ยนี่นะ กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยละ เดี๋ยวค่อยก็จะได้ ปิดคลิปลงเพลงคำนี้ละพี่น้องเลย เดี๋ยวฟังบางคนจังหน่อย บางเธอคลิปต่อไปกับบางเธอก็ถ้าน้ำโทมนะก็จะตึกกิลง เพื่อพี่น้องเบิ่งคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม ฮะ ขอบใจละ ขอบเจอเด้อกดไลค์กดไลค์กดแชร์ค่อยแน่ ฮะเดี๋ยวพบ เดี๋ยวพบเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย